ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทย นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีนครหัวหินพร้อมคณะลงติดตามความคืบหน้างานศิลปหัตถกรรมของศูนย์ทอผ้าบ้านเขาเต่า เพื่อที่จะช่วยส่งเสริมงานทอผ้าให้เป็นอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืน พร้อมเพื่อสานต่อรอยเบื้องพระยุคลบาท โดยเมื่อราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินไปยังบ้านเขาเต่าอำเภอหัวหิน เพื่อทอดพระเนตรความเป็นอยู่ของราษฎรในพื้นที่ชายทะเล ขณะเสด็จด้วยรถจี๊ปพระที่นั่งซึ่งพระองค์ทรงขับด้วยพระหัตถ์เองนั้น ถนนในหมู่บ้านยังเป็นทางดินแดง และมีสภาพขรุขระ รถจี๊ปพระที่นั่งติดหล่มกลางทาง ชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้น รีบออกมาช่วยกันเข็นจนพ้นหล่ม ภายหลังเหตุการณ์นี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปฏิสันถารกับชาวบ้าน และทรงทราบถึงความเป็นอยู่ที่ยากลำบากโดยเฉพาะกลุ่มสตรีที่ไม่มีอาชีพเสริมเมื่อสามีออกทะเลหาปลา พระองค์จึงมีพระราชดำริให้ช่วยเหลือราษฎร ให้มีอาชีพที่มั่นคงและพึ่งพาตัวเองได้ ขณะที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงรับสนองพระราชดำริ โดยพระราชทานเงินส่วนพระองค์จัดซื้อกี่ทอผ้าเส้นไหมและอุปกรณ์การทอผ้า พร้อมทั้งพระราชทานเจ้าหน้าที่มาฝึกสอนการทอผ้า ให้กลุ่มสตรีในหมู่บ้านจากศูนย์เล็กๆ สู่โครงการศิลปาชีพทั่วประเทศ พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ เหตุการณ์รถจี๊ปติดหล่ม ที่บ้านเขาเต่าในวันนั้นจึงไม่เพียงเป็นเรื่องราวเล่าขานแห่งความใกล้ชิด ระหว่างพระมหากษัตริย์กับพระสกนิกร แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เปลี่ยนแปลงของคนในชุมชนทั้งประเทศ ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศอักษรวิทย์